โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่ง ปลากัดนะครับเพื่อนๆ กล่องสุ่มนะครับเพื่อนๆกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ปลาจำนวนสี่ตัวนะครับเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาทสี่ตัวนะครับเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนมาดูครับ ดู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  เพื่อนๆก็จะได้เป็น Copper Star Tail นะครับเพื่อนๆ ในกล่องสุ่มนะครับ จะมี Yellow นะครับเพื่อนๆ Yellow Galaxy นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ Star Tail ครับสีส้มครับเพื่อน ยังสวยครับ ก็จะมี Yellow ด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหใครโชคดีนี่ได้ไปเลยนะครับ Yellow นะครับ ชาหมดอดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ Yellow ครับเพื่อน ก็จะมีตัวผู้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ตัวผู้ก็ นี่ครับ Yellow ครับ อย่างสวยครับเพื่อน สองร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆได้ปลาสี่ตัวนะครับเพื่อนๆ จะมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ จะมีดาวเสาร์สายลุ้นด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับใครโชคดีก็จะได้ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์ black light นะครับเพื่อนๆ ไปลุ้นนะครับลุ้นลอกนะครับ ใครพาไปทำนี่ลอกเยอะแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ Copper Star Tail นะครับเพื่อนๆ ไข่แน่นๆบักๆนะครับเพื่อนๆนี่ ดูครับ พร้อมรัดเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับใครมองหาตัวเมีย Star Tail อยู่นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆจะได้ปลาไป จำนวนสี่ตัวนะครับเพื่อนๆขะไซส์ขะสีขะสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆ ก็จะมี Red Dragon ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ในกล่องสุ่มก็จะมีขะไว้นะครับเพื่อนๆหลายสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ จะมี Yellow นะครับ Yellow นะครับ Yellow Galaxy นะครับ Copper Marble เอ้ยไม่ใช่นะครับ Copper Star Tail นะครับเพื่อนๆใครพาไปทำนะครับ ใครจะพาไปทำ สายต่อนะครับเพื่อนๆในตัวนี้ก็จะมีเลือดป่าๆอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทรงสวยแน่นอนนะครับเพื่อนๆดูครับ นี่ครับก็จะมี Yellow ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้ย กำลังมาดีนะครับปลาชุดนี้อายุสามเดือนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ใครได้ไปนี่ สุดจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ Yellow ครับเพื่อนหัวกำลังเหลืองมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีดาวเสาร์ตัวที่ รอลอกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนื้อดำๆนะครับด้านในเนื้อดำๆครับ ตาดำปีนะครับเพื่อนๆนี่ไปใส่น้ำหมักสีเข้มๆนะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าใครได้ดาวเสาร์ไปก็จะได้คู่ไปกับตัวเมียตัวนี้นะครับ ตัวเมียตัวสีน้ำเงินนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับลอกมาครึ่งตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ย กำลังจะดำมาแล้วนะครับเพื่อนๆไปเหยียบ ออกดำๆนะครับ ลอกท้องลอกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไป จำนวนสี่ตัวนะครับ ได้ปลาสี่ตัวนะครับเพื่อนๆในจำในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็น yellow copper yellow galaxy copper นะครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างสวยครับเพื่อนๆในกล่องสุ่มไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็จะมี yellow dargon ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ yellow dargon ครับเพื่อนๆแจ่มครับ นี่ครับเพื่อนๆ ใครมองหา ปลากัดราคาถูกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ราคาถูกๆนะครับแต่ว่าคุณภาพดีนะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้สวยจัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูหางนะครับโอ้โห หางโคตรใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ หางใหญ่จัดนะครับเพื่อนๆสนใจทักมาเลยนะครับเพื่อนๆ ผมทิ้ง line ทิ้งเฟซไว้ให้นะครับเพื่อนๆสนใจรีบทักมาเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าจัดส่งแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเอาสองกล่องสามกล่องสี่กล่องก็ค่าส่งแปดสิบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ได้ปลาสี่ตัวเลยนะครับเพื่อนๆคุ้มๆเลยนะครับเพื่อนๆสายคุ้มมาแล้วนะครับ นี่ครับ สายคุ้มต้องทักมาแล้วครับตัวนี้ นะครับมี yellow ครับ yellow dragon นะครับนี่ตัวนี้ ก็เพื่อนๆไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ เดี๋ยวผมจัดใส่กล่องตั้งไว้เลยนะครับเพื่อนๆผมจะจัดเป็นชุดเป็นชุดไว้นะครับ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ของดีๆอาจจะไปก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆช้าก็ ไม่รู้ได้ของดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆว่าใครเร็วนี่อาจจะได้ของดีนะครับ นี่ครับ เหลืองครับสายเลือดดีๆนะครับเพื่อนๆลอกจำนวนลอกในคอกเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลอกเยอะแน่นอนครับสีเหลืองครับ ครับ ตัวเมียสวยๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างสวยครับเพื่อน อย่างถูกครับ ผมต้องการใช้พื้นที่นะครับ เลยจัดโปรโมชั่นนี้มานะครับเพื่อนๆ โปรโมชั่นกล่องสุ่มราคาถูกเลยนะครับเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ได้ปลาจำนวนสี่ตัวนะครับเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้นี่นะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ ก็จะมี yellow นะครับ yellow galaxy นะครับ yellow copper นะครับ แล้วก็ copper star tail นะครับ แล้วก็ red dragon นะครับ แล้วก็ yellow dargon นะครับ นี่ครับ และก็ตัวท็อปสุดก็จะเป็นนี่นะครับ ดาวเสาร์นะครับเพื่อน ใครได้ไปนี่ จำนวนลอก เยอะแน่นอนครับเพื่อนๆ นี่ครับ อย่างสวยครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับ ชัดๆครับ ดูรายละเอียดครับ โอ้ หางยังใหญ่ครับ ตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ตัวผู้นะครับเนี่ย ตัวเมียครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่จัดนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ใครสนใจทักมานะครับเพื่อนๆ โอ้โห ทองทองนะครับเพื่อนๆ สนใจทักมาเลยนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ ก็สนใจทักมาเลยครับ รีบๆนะครับ ช้าหมดนะครับเพื่อนๆ หมดแล้วเสียใจไม่ได้นะครับเพื่อนๆ หมดแล้วหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ใครจะพาไปทำ Galaxy Copper นะครับ นี่ทำได้นะครับเพื่อนๆ